อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fan Channel ครับ ผมนิมสารขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวมานำชมรถรอส่งมอบของ เอฟ ซี จากช่อง Ford Fan Channel ของผมเองเลยนะฮะ ก็คันนี้เตรียมล้อหมุนส่งมอบที่จังหวัดอุบลราชธานีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าผมก็มารีวิวเร็วๆให้ลูกค้าดูเลย เพิ่งแต่งเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็จัดเต็มให้เลยสำหรับรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ จะเป็นรุ่นตอนเดียว สี่คูณสี่ ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีเป็นอย่างมากสำหรับช่อง Ford Fun Channel ของผมนะครับ ตัวนี้มีให้ลูกค้าเลือกเลย สาม สีครับ จะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็มาด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะฮะ แรงบิดที่ร้อยแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ ก็ทำงานควบคู่กับตัวพวงมาลัย e-Pass แล้วก็เกียร์แล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดา หก สปีดได้ดีมากๆเลย ตัวนี้จะเน้นประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดเต็มให้เลยว่าเป็นอย่างไรนะฮะ จะเรียนแจ้งให้ลูกค้าทราบทั้งหมดเลยครับ แล้วก็จะพาชมรอบคันด้วยว่าในโปรโมชั่นตัวนี้ผมผมแถมอย่างไรบ้าง แล้วก็มีชุดแต่งอย่างไรบ้างนะครับ ก็เอาละครับ ผมมาเกริ่นตัวรถมาพอสมควรแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตัวนี้มันจะมีความคุ้มค่าอย่างไร มีค่าตัวเท่าไหร่ แล้วก็มีชุดแต่งอย่างไรบ้างนะครับ รับชมกันเลยครับสำหรับเจ้าคันด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นรุ่น Ford Ranger Next Gen STD สองจุดศูนย์ L Turbo นะครับ จะเป็นตัว สี่คูณสี่ หก เอ็ม ที ครับ ตอนเดียว สี่คูณสี่ ของเรานั่นเองครับ ลูกค้าท่านนี้เป็น เอฟ ซี จากช่อง Ford Fun Channel ของผมครับ จัดเต็มกับตัวดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดเลยครับ แล้วก็ฟรีของแถมประกันชั้นหนึ่งของแถมครบรอบคันเลย แล้วก็ยังไม่พอนะฮะ ผมยังจัดเต็มให้กับตัวชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบด้านหลังของผมเลยนะฮะ จัดเต็มจริงๆครับ เตรียมส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าในวันเสาร์นี้ครับ ก็ลูกค้าท่านนี้จองออนไลน์ผมประสานไฟแนนซ์ให้ไฟแนนซ์ก็วิ่งไปหาลูกค้าที่บ้านนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันก็ทราบผลไฟแนนซ์พอทราบผลไฟแนนซ์เสร็จเนี่ยผมก็ดำเนินการแต่งรถให้เลยครับ ใช้เวลา สามถึงห้า วันเท่านั้นเองก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาละครับตัวนี้ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวรถผมขออนุญาตเสริมเรื่องความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นิดนึง ก็จะมีตัวระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมตัวกระจายแรงเบรกด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมตัวพวงมาลัย e-pass ด้วย ออกตัวมันจะเบานะครับขับความเร็วสูงมันจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆทำให้เราไม่รู้สึกเสียวในการขับขับความเร็วสูงเลยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมตัวจอทัชสกรีนนะครับ ตัวจอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยฮะ เป็นตัวตอนเดียวที่มีความหรูมีความพรีเมียมเป็นอย่างมากเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ภายในผมยังจัดเต็มให้กับเบาะหนัง นะครับเบาะหนังสีดำด้ายแดงหล่อๆให้ด้วยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวรถในโปรโมชั่นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด แล้วก็ฟรีชุดแต่งเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ รับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ สีดำคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านล่างก่อนเลยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำพร้อมตัวรวงผึ้งระบายอากาศด้วยครับ ลูกค้าท่านนี้ผมเป็นเป็นกระจังหน้าแต่ง FORD ตัวหนังสือสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนอกสถานที่ให้ลูกค้าชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหลือติดตั้งแค่กระจังหน้าอย่างเดียวครับตัวนี้ ต่อมานะครับตัวไฟหน้าครับระบบไฟหน้าจะเป็น multi reflector หลอดไส้ของเรานั่นเองนะครับท่านใดต้องการให้ผมเปลี่ยนเป็นตัวไฟ Matrix แอล อี ดี ครับหรือว่าจะเป็นตัวไฟอ่า แอล อี ดี Projector ก็ได้นะครับ ที่มีเส้น Daytime Running Light ก็สามารถจะเปลี่ยนตกแต่งเพิ่มเติมได้ครับ ตัวนี้ผมแถมเพิ่มให้เป็นตัวไฟหน้า ตัวครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านพร้อมตีกาพร้อมตีตาโลโก้ Ranger สีแดงด้วยเลยครับ เพิ่มความหล่อให้กับ ไฟหน้าตัวนี้ด้วยครับ ส่วนตัวกันชนจะเป็นสีดำด้านนะครับ กันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถสีดำเงาครับ ตัวนี้ก็เป็นตอนเดียวที่หล่อมากๆเลยครับ ก็ผมแถมเพิ่มให้เป็นตัวไฟตัดหมอกทรง C-cam เช่นกันเลยนะครับ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้เดิมๆจากโรงงานไม่มีนะฮะ ผมแถมเพิ่มติดตั้งให้ลูกค้าในโปรนี้เลยนะฮะ ก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวห่วงอเนกประสงค์เอาไว้ลากจูงให้ลูกค้าด้วยครับหนึ่งจุดด้านซ้ายนะครับ ก็ชุดหน้าก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าเราใส่ตัวกระจังหน้าเพิ่มเติมก็หล่อแล้วนะฮะ หรือว่าท่านใดชอบเรียบๆก็แต่งเป็นแบบนี้ก็หล่อระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อแล้วว่าด้านข้างจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับตัวด้านข้างครับซุ้มล้อเนี่ยผมติดตั้งให้เป็นตัวซุ้มล้อหมุดนะฮะ ซุ้มล้อท่านสามารถจะเลือกได้เลยว่าเป็นซุ้มล้อหมุดหรือว่าซุ้มล้อเรียบก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นแต่งสไตล์ออฟโรดผมแนะนำเป็นซุ้มล้อหมุดจะดูสวยกว่านะครับ แต่ว่าถ้าแต่งเป็นตัว Raptor หรือว่าชุดวายก็เป็นซุ้มล้อเรียบก็ได้ครับ หมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะฮะ ก็สังเกตการติดตั้งนะครับ ผมจะเก็บงานด้วยการ ยิงซิลิโคนให้อย่างดีเลยนะครับ กันน้ำเข้าให้ด้วย ตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ ก็ตัว ซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับตัวรถสีดำเงาหล่อมากๆเลยครับ ส่วนตัวล้อแม็กครับผมแถมให้จะเป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้แถมให้ในโปรเลยนะฮะยางผมจัดเต็มให้เป็นตัวยาง Hankook Dynapro เอ ที สอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Hankook ก็ยางดีระดับหนึ่งเลยนะฮะเป็นยาง เอ ที วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบแล้วก็พื้นผิวขรุขระนะครับลูกรังได้ทั้งหมดเลยนะฮะรีดน้ำได้ดีมากครับตัวยางตัวนี้ ส่วนตัวแม็กก็จะเป็นตัวแม็ก Oasis ครับสีดำสลับสีทองฮะ ตัวนี้ตัวรถสีดำตัวแม็กสีทองก็หล่อมากๆเลยนะครับ แต่งแนวนี้นะฮะ จริงๆตัวตอนเดียวสี่คูณสี่แต่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ก็ท่านใดชอบเรียบๆก็ห้ามพลาดสำหรับคลิปนี้เลยนะฮะ ส่วนระบบช่วงล่างนะครับ การสะเทือนช่วงล่างก็จะเป็นตัวปีกนกพร้อม ตัวคอยล์สปริงกึ่งอิสระด้วยเลยนะฮะก็ทำให้ช่วงล่างนี่หนึบทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวสกู๊ปข้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าสกู๊ปด้านข้างเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นสีดำสลับสี ดำด้านนะครับ ส่วนตัวกระจกข้างจะเป็นสีดำด้านครับ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกด้วยเลยครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินก็จะมาโชว์ที่ตัวนี้เช่นกันนะครับ ด้านบนสุดจะเป็นตัวกันสาดครับ กันสาดเนี่ยผมแถมให้เป็นคู่หน้าเลยนะฮะติดตา Use for Ranger ด้วยเลยครับ ฟิล์มลูกค้าท่านนี้ขอให้ผมติดตั้งเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกสีดำรอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะมองเข้าไปด้านในเนี่ยให้ความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสารนะครับ มองออกด้านนอกเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้ฝั่ง ฝั่งนี้มือจับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ มือจับก็ ผมแถมเพิ่มให้เป็นตัวเบ้ามือจับด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวติดตั้งเพิ่มให้พรุ่งนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ สติกเกอร์นะครับ พิมพ์เจริญลูกค้าให้ผมติดตั้งเพิ่มเติมครับ ส่วนตัวด้านท้ายครับ ด้านท้ายมันก็จะมีตัว เป็นเหมือนคานเหล็กอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ผูกของเอาไว้ใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับปลดล็อกที่ตัวเซ็นทรัลล็อกประตูด้านในก็สามารถกดที่ฝาถังได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมิติซุ้มล้อด้านหลังครับ ก็ให้ความสวยระดับหนึ่งเลยครับ เจ้าตัวตอนเดียวคุณ เจ้าตัวตอนเดียวคันนี้นะครับ ส่วนฝาท้ายครับผมฝาท้ายผมไม่ได้เปลี่ยนไฟท้ายกับลูกค้านะครับเป็นตัวไฟท้ายเดิมๆครับ เป็นตัว multi-reflector หลอดไส้เหมือนตัวไฟหน้าเลยครับ ด้านท้ายเนี่ยตรงกลางมันจะเป็นโลโก้ Ford ครับ โลโก้ Ford อยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็มือจับเนี่ยจะเป็นสีดำด้านครับ ด้านซ้ายของตัวฝาท้ายเนี่ยจะมีตัวอะคริลิกสีบรอนซ์เงินสี่คูณสี่ครับ แล้วก็ผมแถมเพิ่มเป็นตัวครอบ ชุดไฟดำด้านด้วยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนตัวร่องปั๊มมาจากโรงงานครับ รีเรนเจอร์สามารถติดตั้งตัวหนังสืออะคริลิกเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนกันชนจะเป็นของ จี โอ ดี ครับลูกค้าท่านนี้เนี่ยอัปเกรดกันชนเป็นตัว จี โอ ดี เพราะมันจะมาพร้อมของโอเมก้าสีแดง สอง จุดครับ กันชนจะเป็นแบบพอดีตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้มิติที่มีความสวยระดับหนึ่งเลยครับ กันชนมีให้เลือกอยู่หลักๆก็จะเป็นของ Outlander ของ จี โอ ดี ของ Hammer นะฮะผมเคยติดตั้งเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีตัวไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนตรงกลางให้ด้วยนะครับ เจ้ากันชนตัวนี้ก็ สวยระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นยังไงครับ โดยรวมรอบคันของเจ้าตัวตอนเดียวสี่คูณสี่กับ โปรโมชั่นสีดำดุๆคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่าภายในเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในนะครับ ผมขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าตัวกระบะ liner ครับ ตัวกระบะ liner ผมติดตั้งให้เป็นตัวกระบะแท้ของ Ford เลยครับ ติดตา โลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนความกว้างความยาวของเจ้าตัวกระบะคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนครับ ความกว้างครับ ความยาวที่ สองร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เซนนะครับ ก็ท่านใดก็สเปคตัวนี้ก็ขนของได้ยาวๆเลยนะฮะ สุดยอดมากๆครับ ตัวกระบะ liner ขนของได้จริง แล้วน้ำหนักได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะฮะ เจ้าตัวรถคันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าภายในจะเป็นอย่างไรครับผม สำหรับภายในของเจ้าตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ ฝั่งคนขับมือจับจะเป็นการบีบเข้าหาตัวครับ การเล่นลายเนี่ยจะเป็นการตีสีดำด้านนะครับ เป็นไฟเบอร์สีดำด้านตัวนี้ก็ไม่ได้หุ้มหนังนะครับ เป็นไฟเบอร์ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัว ฝั่งประตูคนขับครับ ระบบประตูจะเป็นเซ็นทรัลล็อกประตูครับ ล็อกออโต้ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ กระจกข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกตัวนี้ฮะเป็นขึ้นลงไฟฟ้าหมดเลยครับ แต่ว่ากระจกด้านนอกหูช้างจะเป็นปรับพับมือนะฮะ ส่วนภายในครับ ผมขออนุญาตบิดกุญแจนิดหนึ่งนะครับ กุญแจเป็นตัวรีโมทนะครับ เป็น immobilizer ด้วยเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ push start ฮะ เป็นการไขกุญแจครับ ส่วนตัวนี้เริ่มต้นจากฝั่งแอร์ก่อนเลยครับ แอร์จะเป็นดีไซน์ออกสีดำด้านนะครับ ก็มีความหรูระดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้จะเป็นออกเหมือนตัว Kevlar ฮะ แต่ว่าไม่ถึง มันจะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัว ระบบไฟครับ สามารถจะตั้งไว้ที่ตัวปิดไฟครับ ไฟหรี่ ไฟอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นระบบไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ตัว A ออโต้ได้เลย สองอันนี้จะเป็นตัวไฟส่องสว่างตัวจอดิจิตอลด้านบนนะฮะ ถ้ามันจ้าเกินไปก็ลดแสงจากตัวนี้ได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวไฟตัดหมอกที่ผมติดตั้งเพิ่มเติมครับ ปิดเป็นสีแดง เปิดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น e-pass ไฟฟ้าครับ พวงมาลัยผมเคยสาธิตให้ดูแล้วมันจะ นุ่มมันจะเบาเป็นอย่างมากเลยนะฮะ คันนี้ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ ขับสบายๆได้เลยครับ ส่วนหน้าจอ ที เอฟ ที ด้านหน้านะครับ จอดิจิตอลตัวนี้ก็โชว์ออปชันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นจอที่อัจฉริยะเป็นอย่างมากเลยครับ Trip A Trip B นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ ก็จะโชว์ที่จอนี้หมดเลยครับ ส่วน ด้านในครับ ไฮไลท์ของด้านในจะเป็นตัวจอทัชสกรีนตัวนี้ครับ สามารถจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ครับ จะ sync ตัว Google Map มาโชว์ที่ตัวจอตัวนี้ได้เลยฮะ เพิ่มความสะดวกความสบาย เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ยิ่งขึ้นเลยนะครับ คอนโซลหน้าก็จะมีมิติประมาณนี้เลยครับ ส่วนภายในผมเปลี่ยนเบาะหนังให้ด้วยนะครับ เบาะหนังจะตีตา Next Gen Ranger สีดำด้ายแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ผมแถมเพิ่มในตัวโปรโมชั่นฟรีให้กับลูกค้าเลยนะฮะ ตัวเบาะหนัง ส่วนตัวเกียร์หกสปีดหน้าตาเป็นอย่างไรครับ ตัวเกียร์หกสปีดก็เป็นแบบนี้นะฮะ การเข้าเกียร์ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Diff Lock นะครับ ติดหล่มก็กดตัวนี้เพิ่มเติมได้เลยครับ ตัวนี้โหมดต่างๆครับ two High four High four Low นะครับ แค่หมุนก็ใช้งานได้เลยครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ใช้ four Low แนะนำให้จอดก่อน ตัวรถเองก็จะให้เราจอดก่อนนะครับ ถึงจะใช้ four Low ได้นะฮะลูกค้าทุกท่าน ช่องใส่แก้วก็มีเช่นกันครับ ตัวนี้อย่าลืมนะฮะติดตั้งเพิ่มเติม ที่วางแก้วด้านซ้ายด้านขวาสำหรับสายเดินทางไกลก็ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ตัวเพราะว่าตัวช่องวางแก้วมันค่อนข้างน้อยนะฮะตัวนี้ เป็นยังไงครับโดยรวมแล้วตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ ก็ยังคงขายดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่อง Ford Fun Channel ของผมครับลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นตัวนี้สนใจตัวรถตัวนี้ห้ามพลาดครับ ครับก็เสกให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวขวามือตอนเดียว สี่คูณสี่ ของผมคันนี้นะครับเติมอุปกรณ์ตกแต่งตัวกระจังหน้าแล้วก็บันไดข้างเรียบร้อยแล้วนะฮะเตรียมส่งมอบที่จังหวัดอุบลราชธานีคืนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวนอกสถานที่ให้ลูกค้าชมอีกครั้งหนึ่งโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูเลยว่าผมติดตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วมันจะมีความสวยขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ก็ผมจัดเต็มให้เลยเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ชุดแต่งฟรีแบบนี้เลยนะครับรับชมกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เสริมเพิ่มมาจากตัวคลิปก่อนที่ผมรีวิวไปให้นะฮะก็จะเป็นตัวกระจังหน้ากับบันไดข้างครับกระจังหน้าจะเป็นตัวหนังสือ F O R D ครับตัวหนังสือสีดำขอบแดงครับจะมาพร้อมไฟสิวดวงที่สาม สามจุดหล่อๆแบบนี้ให้เลยนะฮะตัวกระจังเนี่ยเราเปลี่ยนทั้งตัวชุดกระจังเลยครับก็ยกชุดกระจังชุดนี้เลยนะฮะ ยกออกเลยแล้วก็ของเดิมเราก็คืนกลับให้กับทางลูกค้าด้วยเลยครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังเป็นเหมือนเดิมกับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับก็มีไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกด้านล่างครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อหมุดนะฮะตัวนี้ส่วนตัวบันไดข้างเรามาดูกันครับว่ามันจะสวยขนาดไหนครับ ตัวนี้เป็นมิติตัวบันไดข้างครับ นะฮะก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงนะฮะ ครับมันก็จะ match กับตัวรถได้ดีมากๆเลยครับสังเกตจากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไปเนี่ยไม่มีบันไดข้างมันก็จะดูโล้นๆไปนิดนึงนะฮะ ตัวบันไดจะเป็นทรงตะแกรงเหล็กนะฮะของ Limitless นะครับก็เป็นเหล็กกันสนิมอย่างดีเลยนะครับ รับน้ำหนักได้จริงเลยครับตัวนี้แปลงขาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้งานได้จริงเลยครับลูกค้า เป็นยังไงครับตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ เป็นท่านใดสนใจก็เป็นออปชั่นเพิ่มเติมครับอย่าลืมนะฮะโปรผมจัดเต็มๆก็คือชุดแต่ง ฟรีให้เลยครับลูกค้าท่านนี้จ่ายเพิ่มแค่ตัวบันไดข้างเท่านั้นเองนะครับก็จะได้เป็นชุดแต่งแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวสติ๊กเกอร์ก็สามารถได้เลือกได้เลยว่าท่านชอบแบบไหนนะครับลูกค้าท่านนี้ขอให้ผม เล่นลายเป็นตัวพิมพ์เจริญนะครับก็ขอสติ๊กเกอร์แค่นี้เองนะฮะก็จะเป็นตัว กิมมิคเล็กๆน้อยๆฮะตัวนี้ผมก็แถมเพิ่มฟรีกับลูกค้าด้วยนะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดหนึ่งครับ พอใส่บันไดข้างใส่กระจังหน้าไปแล้วเนี่ยตัวรถจะดูเต็มมากๆเลยครับ ตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ มันจะขายดีมากๆครับสำหรับของ Ford เรานะฮะ นะครับประมาณนี้เลยครับลูกค้าหล่อมากๆเลยครับคันนี้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัวขวามือตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะโปรโมชั่นผมจัดเต็มจริงๆราคาค่าตัวของมันเนี่ยเพียง เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับจัดเต็มกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดเลยนะฮะผ่อนยาวๆสี่สิบแปด งวดได้เลยครับหรือว่าท่านใดไม่เอาตัวดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ย ก็จะเลือกรับเป็นส่วนลดเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาทได้เลยครับฟรีชุดแต่งแบบนี้ให้เลยหรือท่านใดอยากแต่งเพิ่มนะฮะก็สามารถจะบวกชุดแต่งบวกราคาตัวรถมามาตกแต่งเพิ่มได้เลยของผมเนี่ยบวกได้สูงสุดที่ สี่หมื่น บาทเลยนะครับก็สามารถแต่งเป็นชุดแต่งแฮมเมอร์เหมือนคันที่ผมรีวิวจัดเต็มไปก่อนหน้านี้ที่ส่งจังหวัดตราดนะฮะแต่งแบบนั้นได้เลยครับลูกค้าทุกท่านเอาละครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะฮะเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าผมจะมารีวิวรุ่นรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมนะฮะท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยครับหรือจะ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยครับยินดีปรึกษายินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะของผมเนี่ยจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงบ้านลูกค้าเลยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับการันตีจากการส่งมอบจริงเนี่ยเกินหนึ่งร้อยคันขึ้นไปแล้วนะฮะก็อายุงานก็สิบ สิบสามปีเต็มเลยนะฮะของ Ford Thailand นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมากๆเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะออก Ford ไม่ออกกับผมถือว่าพลาดครับสวัสดีครับ